อันนี้คือน้องๆที่มีจิตใจดีงามนะครับ มาทำงานจิตอาสาที่วัดประศรีนะครับ จากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
ยา
เกษมวิทยานะครับ โรงเรียนนี้ น่าเรียนไหมครับเนี่ย อะไรคือจุดเด่น อะไรคือจุดเด่นของโรงเรียนเกษมครับ
หน้าตาค่ะ
หน้าตาหมายถึงเรียนที่นี่หน้าตาจะดีขึ้นเงี้ยเหรอ โอเคทำไมถึงเรียนเกษมครับ
ก็ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะครับทำไมเรียนเกษมครับ
ไม่มีที่ไป
โอ้โหนี่ตรงไปตรงมามากเลยครับทำไมถึงเรียนเกษมครับ
ไม่มีที่ไปเหมือนกัน
แล้วพอมาอยู่ตรงนี้ทำไมถึงไม่อยากออกไปที่อื่นครับ
ก็มีพอมีเพื่อนแล้วก็ยังอยากอยู่ต่อครับ
อ๋อ คือที่นี่มีเพื่อนดีๆใช่ไหมครับ เป็นอย่างนั้นเองสังคมดี แล้วนี่เขาคัดหน้าตาหรือว่าคัดนิสัยก็ที่มาเนี่ย
บอกเพื่อนกัน
วันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
เป็นจิตอาสาครับ
ทำไมถึงมาครับ
อยากมาช่วยทำบุญครับ
มาช่วยทำบุญ
เอาผลงานนี้ไปเข้ามหาลัยครับ
อ๋อ มีที่มาที่ไปด้วย แล้วก็ได้ถ่ายภาพมากน้อยแค่ไหนเนี่ยวันนี้
เยอะครับเป็นพันรูปได้ครับวันนี้
เป็นพันรูปเลยครับ แล้วถัดจากนี้จะไปไหนอีก ต่อครับ
ไปต่อสแตมฟอร์ดครับ
อ๋อแตมฟอร์ด อ๋อต้องใช้ภาพนะครับผมอ๋อคุณสิทธิ์มาทำจิตอาสาที่วัดพระศรีวันนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าพอได้ช่วยเพื่อนทำความสะอาดวัดแล้วก็ทำให้จิตใจสะอาดขึ้นครับ
แล้วจิตใจสะอาดขึ้นด้วย
สนุกด้วยได้ช่วยกันทำความสะอาด
ล่าสุดนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้งสุดท้าย ไปทำที่ไหนมาแล้วบ้างครับเนี่ย
ก็ครั้งสุดท้ายก็น่าจะเป็นเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วครับ
ตอนที่แล้วไปทำอะไรครับ
ไป จิตอาสาทำที่มัสยิดครับ
โอ้มัสยิดด้วยโอ้เยี่ยมเลยครับผมแล้ววันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
ก็พวกประมาณว่าเช็ดพื้นกวาดขยะแล้วก็ เช็ดกระจกครับ
ครับผม อยากจะบอกอะไรน้องๆหรือเพื่อนๆไหมครับ
ขอให้ทุกคนมีจิตอาสาร่วมกันครับแล้วก็ทำงานอย่างสนุก เพื่อให้งานประสบความสำเร็จครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับผมนรินทร์ครับผม
นรินทร์นะฮะโรงเรียน
เกษมพิทยาครับ
วันนี้มาทำงานจิตอาสาใช่ไหมครับอ๋อมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ผมมาแบบจัดชั้นหนังสือทำความสะอาดครับ
ว้าวแล้วประสบการณ์ที่ได้คืออะไรครับเนี่ย
ประสบการณ์นะได้ทำงานกับเพื่อนทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยฮะ
แล้วอยากบอกอะไรเพื่อนเพื่อนน้องๆที่แบบดูอยู่ครับว่า เราจะได้อะไรจากจิตอาสาเราควรทำหรือไม่ควรทำยังไงบ้างครับ
ผมว่าการที่เรามาช่วยเหลือคนอื่นมันก็ดีนะฮะแบบเราได้ทำแบบออกจากกรอบตัวเองเราได้ช่วยเหลือคนอื่นช่วยสังคมบ้างเงี้ย
ครับผม โอเคครับ ฮัลโหลได้คุณค่าอะไรจากการมาทำจิตอาสาวันนี้บ้างครับ
ก็ได้ทำเพื่อผู้อื่น
ทำเพื่อผู้อื่นนะครับผมฮัลโหลเป็นไงบ้างครับผมวันนี้จิตอาสา
รู้สึกดี ครับที่ได้ช่วยครับ
อ๋อเลยครับ
ครับ
ปกติทำอย่างนี้บ้างไหมฮะที่ไหนบ้าง
ก็ทำเป็นบางครั้งครับ
ทำเป็นบางครั้งโอเคครับ แล้วถ้าพ่อแม่รู้พ่อแม่จะว่าไงเนี่ย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ไม่ว่าอะไรบอกท่านไหมว่ามาทำอะไรวันนี้
บอกครับ
บอกเนาะโอเคครับไหนๆก็ไหนๆครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรเนี่ย
ชื่อเอลค่ะ
คุณเอลเอลที่แบบมีเขามีอะไรนะไม่ใช่อ๋อมีหูยาวๆใช่ไหมแหลมๆใช่ไหมคุณเอลมาทำอะไรวันนี้ที่วัดพระศรี
มา จิตอาสา
มาทำงานจิตอาสาที่วัดพระศรีได้คุณค่าอะไรจากการมาทำจิตอาสาครับ
ได้เรื่องการให้ผู้อื่น
อันนี้ตั้งใจมาแล้วเขาบังคับให้มาครับ
ตั้งใจมา100%ค่ะ
อ๋อตั้งใจมา100%อ๋อคือตั้งใจเต็มใจมาใช่ไหม แล้วถ้าน้องๆที่ดูอยู่หรือแบบ ชมอยู่เนี่ยอยากจะมาทำบ้างแนะนำอะไรเขาครับอยากจะบอกอะไรเขาครับ
มาด้วยใจดีกว่าค่ะเราจะไม่เหนื่อย
อ๋อมาด้วยใจจะไม่เหนื่อยคือกายมันเหนื่อยอยู่แล้วใช่ไหม แต่ใจจะไม่เหนื่อยถ้าเรามาเต็มใจโอเคครับว่าแล้วก็มาที่คุณนาเดียนะครับผมคุณนาเดียมีประสบการณ์ยังไงบ้างครับจากการที่มาทำงานจิตอาสาวันนี้
สนุกดีค่ะได้มาทำจิตอาสากับเพื่อนๆ
อ๋อทำงานจิตอาสาเพื่อนๆนะครับมากันกี่คนทั้งโรงเรียน
วันนี้มาทั้งหมด 21 คนค่ะ
อ๋อที่เห็นนี่นะเอ๊ะไม่ครบนี่
กลับกันแล้วค่ะบางส่วน
อ๋อบางส่วนกลับไปแล้ว แล้วคุณครูมากี่คนครับเนี่ย
ประมาณ
4-5 คนนะ แล้วทำไมยังไม่กลับกันครับ
รถไม่มารับ
อ๋อรถไม่มารับอ๋อ
นอนวัดดีกว่า
นอนวัดเลยนะครับงั้น
ทำบุญมาหนัก
พรุ่งนี้ทำอีกรอบนึง
เพิ่งทำบุญมาหนักบุญ
โอเคครับ ครับสาธุสาธุ โมทนาด้วยนะครับ